ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลิน Channel นะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ vket6 อีกครั้ง กับ map ที่ชื่อว่า Carayol Sand Poem อันนี้เป็นอีก map ของ vket6 ซึ่งจะมีอะไรนั้นเราต้องไปดูแล้วล่ะ บูธแรกของเรานะฮะก็จะมาเป็นบูธผนึกอสูรเว้ยใครอยากจะดูนะฮะต้องมาปลดผนึกที่นี่นะฮะแล้วข้างในก็จะมีดาบที่ถูกปิดผนึกอยู่ข้างในนะฮะ ก็ใครอยากรู้นะฮะใครอยากรู้มาดูเอาเองบูธถัดมานะฮะที่น่าจะดึงดูดสายตาหลายๆคนนะฮะเป็นมอเตอร์ไซค์เท่ๆนี่ไม่แน่ใจว่าเขาขายมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าแต่น่าจะใช่แหละนะฮะแต่ว่าตอนนี้คือ แต่ว่าข้างบนป้ายเนี่ยเขาบอกว่าเขาขายอวตาร 2.0 เว้ยลินไม่แน่ใจว่าอวตารเนี่ยคือจะมาพร้อมมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า บูธถัดมานะฮะก็เป็นหุ่นยนต์ ที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นนี่อีกแล้วนะฮะตอนแรกลินนึกว่ามันจะไม่มีอีกแล้วเว้ยแต่ปรากฏว่าบูธนี้นะฮะขายหุ่นยนต์ ที่เหมือนจะมี2ร่างเปลี่ยนได้นะฮะ ใครชอบสาวอวบนะใครชอบสาวอวบนะน้องสองคนนี้เป็นตัวเลือกที่ดีร้านนี้นะฮะเขาอาจจะเป็นร้านนักล่ามังกรเว้ยคือขายเขาชิ้นส่วนเอาไปใส่อวตารได้นะใครอยากจะมีเขานะเหมือนคุณคุรอนน่ะนะฮะพอพาดพิงนิดนึงเหมือนมังกรคุณคุรอนน่ะนะฮะลองเอาไปใส่ที่อวตารตัวเองได้เวอร์นี้นะฮะได้ถูกออกแบบมาเป็นทะเลทรายและหุบเขาเว้ยแล้วก็ตรงเนี้ย ข้างหลังลินเนี่ยเป็นแบบเหมือนซากปราสาทนะฮะร้านนี้นะฮะก็เป็นอีกร้านที่ขายเครื่องประดับจำนวนมากใคร สนใจ ที่แบบว่าอยากเอาเครื่องประดับไปติดอวตารก็มาช้อปปิ้งได้ฮะ นะอย่างที่บอกนะฮะ vket ครั้งนี้นะฮะ vket 6เนี่ยมีอวตารแบบแนว fairy เยอะมากนะฮะอย่างน้องสองคนสองตัวข้างหลังเนี่ย น่ารักมากนะฮะมีไข่ด้วย ตรงนี้นะฮะเวลาเดินมาถึงตรงท่าเรือตรงนี้นะฮะเขาจะให้เราสามารถขึ้นไป ลองพายเรือได้เว้ยเราเห็นว่าตกปลาได้ด้วยนะใครมาแล้วก็อย่าลืมลองไปดูใครชอบอวตารน้องแมวนะฮะอวตารน้องแมวเต็มไปหมดเลยอันนี้นะฮะลีไม่แน่ใจว่าเขาขายอวตารขายโมเดลหรืออะไรนะแต่ข้างหลังเนี่ย มีภาพวาดนะมี illust อยู่นะฮะ แต่ว่าน้องคนเนี้ยคือรายละเอียดดีมากเว้ยทั้งชุดแล้วก็หน้าตา คือถ้าเกิดเขาขายเป็นโมเดลเนี่ยจะดีมากเว้ยคือน่าสนใจมากอันนี้นะฮะลินชอบเป็นการส่วนตัวน้องคาปิบาร่าน่ารัก เสิร์ฟเครื่องดื่มด้วย หลังจากที่เราโดนไล่ออกไปจากวิหารนะเราก็มาชมกันต่อในวินโคลัสเป็น world อีก world หนึ่งของโคลาโยนะฮะเดินเข้ามานะฮะเราก็จะเจอ บูธนะฮะแนวทีมร้านเวิร์กช็อปนะฮะลินจำได้ไว้ว่าเขามาเคยมาใน vket รอบที่แล้วเว้ยโดยเฉพาะไอ้หางเปียกับไอ้เครื่องดนตรีนั่นนะฮะที่ลินเคยไปเล่นใน vket ครั้งที่แล้วนะฮะ รอบนี้เขาก็มาอีกแล้วส่วนอันนี้นะฮะเป็นฉากรถไฟแหกโค้งเว้ยแล้วก็มีแบบว่าน้องอวตารที่แบบว่า ทะลักออกมาจากรถไฟรวมถึงของต่างๆนะฮะคือโดยรวมแล้วนะทำมาดีมากนะฮะถึงแม้จะเป็นบูธเล็กๆนะฮะแต่ว่าคือรายละเอียดนั้นเนี่ยอัดแน่นมาก บูธถัดมานะฮะเดินมาถึงนี่จะไม่ให้มองผ่านไปได้ยังไงในเมื่อพ่อคุณทำบูธสะทองอลามขนาดนี้ ข้างหลังนะก็เป็นอวตารน้องแมวนะฮะมีน้องกระต่ายใครสนใจนะฮะก็มาได้นะบูธทองประมาณโกคอร์สเลยทีเดียวบูธถัดมานะฮะดึงดูดมากหน้าท้องดีบูธนี้นะฮะขายอวตารคนครึ่งนกเขาบอกว่าเปลี่ยนจาก โหมดนกนะฮะโหมดที่เป็นสาวครึ่งนกนะครับเป็นโหมดแบบ human ธรรมดาได้ด้วย แล้วก็เขาน่าจะทำแอนิเมชันมาให้แล้วนะฮะ ส่วนไข่เนี่ยลินไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่คือน่าสนใจฮะ บูธถัดมานะอันนี้น่าจะเป็นแนวสำรวจซากโบราณโดยมี น้อง หูหมานะ น่ารักส่วนน้องนกคู่นี่นะฮะมีอวตารให้ลองด้วยไม่รู้ว่าบูธนี้ขายอะไรบ้างนะน่าจะอวตารนะแล้วก็มีชั้น2ด้วยนะใครอยากรู้ชั้น2ก็ลองขึ้นไปดูเลยสามสาวที่ดี ชอบมากเลย บูธนี้น่าจะขายเฟอร์นิเจอร์นะฮะออกแบบมาดี โดยส่วนตัวลินชอบโคมไฟอันนี้เว้ยอันนี้คุณอันนี้ทุกคนอันนี้นะน้องโลลิที่ดีอันนี้นะฮะเหมือนจะไม่ได้มาขายอวตารแต่ขายพวกวงจรไฟฟ้าชุดคิด หุ่นยนต์ประกอบเองสำหรับแบบการเรียนรู้อะไรประมาณเนี้ยฮะนะจบแล้วนะวันนี้อาจจะสั้นไปสักนิดนะฮะแต่ก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะ สำหรับ map หน้านะก็จะเป็นvket Mall นะเป็น world สุดท้ายนะทีมสุดท้ายอีก2 world สุดท้ายเนาะที่เราจะไปนะฮะแต่ว่าลินคงไม่ได้ลงวันเสาร์นะฮะvket Mall นะฮะลินคงลงวันอาทิตย์เนื่องจากว่าวันเสาร์นะครับยังมีอีเวนต์ของ ฟัวฟ้าคาเฟ่นะ ซึ่งเป็นตัว summer นะ ซึ่งลินจะไลฟ์เวลาลินอยู่ใน คาเฟ่อะฮะ คือใครสนใจก็มาเยี่ยมชมที่ช่องลินหรือจะไปหาลินที่คาเฟ่เลยก็ได้นะฮะ นี่น้อง maid ทุกคนรออยู่นะฮะอ้อใช่แล้วก็ยังมียัง collab อยู่กับ maid บัลเลอร์อยู่นะฮะ ก็ใครสนใจก็มาดูได้สำหรับวันนี้นะฮะ ก็บ๊ายบาย นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเปะเปะ